ที่เราจะเผา
เมื่อก่อนมันจะเป็น คลองเราไม่สามารถที่จะเดินมาได้ตรงนี้นะคะ และตรงนั้นมันก็จะเป็น เขาเรียกเป็นดอนเนาะ เวลาเราข้ามไปเราก็จะต้องทำไม้พาดหรือว่าทำสะพานพาดมา ตรงนี้ ที่ดินแปลงนี้ อันนี้มันต้นอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ว บางทีไม้มันก็เกิดเอง นะคะ ที่ตรงนี้แหละค่ะ รถก็เข้ามา อันนี้เลื่อยอุปกรณ์ ตัดไม้ของคนงาน อันนี้เป็นไม้ใหญ่ ตรงนี้ แล้วเก็บท่ออันนี้มา จะเอาไปรวมกันไว้ตรงนู้น รวมกันไว้ก่อน อันนี้นะ คือตกลงกันเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เดินมาทางนี้ก่อนนิดนึง นี่เอาไว้นี่ก่อน เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลัง นี่ นะคะ เขาจะถมตรงนี้ค่ะ เขาจะปาดลงไปแล้วเขาก็จะถม ตกลงกัน30,000ต่อ 25,000นะคะ เขาจะปรับดินให้ ที่หลังตรงนี้ก็จะไม่มีคูน้ำแล้ว นะทุกคน คลองเล็กๆนี่จะไม่มีแล้ว เนี่ยเขาพยายามทำ เนี่ยพยายามทำเขาก็จะไล่ดินจากทางนู้นทางฝั่งนู้นลงมาอีก แล้วตรงนี้ก็จะถมเต็ม แล้วเขาก็จะเจาะให้น้ำลงไปทางนู้นทางเดียว นะคะ อันนี้เราก็ จะได้เนื้อที่เพิ่ม เนาะ 20,000ก็ได้เพิ่มขึ้นมาประมาณไร่หนึ่ง ก็คุ้มอยู่เนาะ คุ้มอยู่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวไร่มันลึก ตรงนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ นี่ค่ะมันลึก มันลึก ก็จะไม่มีคูน้ำแล้ว แต่น้ำนี่ไม่เคยแห้งเลยนะ ไม่รู้ดินเราจะเป็นยังไงข้างหน้า วันข้างหน้าไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะเขาบอกว่าจะเอา ดินปาดลงมา ปาดจากข้างบนเนาะ ข้างบนมันสูงใช่ไหมคะ บนนู้นมันสูงก็จะเอาดินมาถมเพื่อให้มันไม่มีห้วย ห้วยนี้ก็จะหมดไป ห้วยนี้ก็จะ หน่อไม้ก็จะไม่มีหาแล้ว หน่อไม้แถวนี้เราปลูกเพราะไม่ให้ดินมัน ถลาย ไม้นี่ก็ หน่อไม้เขาก็จะลงมาถมหมด แปลงนี้ อันนี้มันเป็นดอนเนาะที่เมื่อกี้เดินมาจากทางนู้น ค่ะ เดินมาจากทางนู้นนะ แล้วก็นี่มันเป็นดอนแล้วก็เป็นห้วยอย่างนี้ ดินแปลงนี้สมัย เมื่อ24 ปี เรามาอยู่ใหม่ๆ เราซื้อแปลงนี้ ไร่ละ70,000นะทุกคน ไร่ละ70,000 25 ไร่ นะ นี่เขาก็จะเอาหน่อไม้เนี่ย กอหน่อไม้ตรงนี้ ลงมาลงมา แล้วก็ดินมันน่าจะราบ นะคะ อันนี้ที่คุยกันไว้เนาะ แต่ต้นไม้ใหญ่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าทำไมเขายังไม่เอาลง อาจจะเอาลงไม่ได้ หรือว่าจะเอาไว้ให้มันยึดดินไม่แน่ใจนะ ก็คุยกันไว้ เราก็พูดมากไม่ได้เพราะว่าตกลงกับเขาไปแล้ว นะว่าจะเอา เอาหรือไม่เอาก็ขึ้นอยู่กับเขา นะคะ ถามว่าอยากได้ไหม ก็อยากได้ให้มันยึดดินแหละต้นใหญ่ๆอย่างงี้ ถ้ามันอยู่ในห้วย นี่ค่ะ ปูนช่างมาแล้ว มาแล้วนู่น ช่างตัดไม้มาแล้ว นี่ ก็ตรงนี้ค่ะ แต่แล้วเขาก็จะตัดตรงนั้นเนาะขุดตรงนั้นให้น้ำมันลงตรงนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งหมดเลย ถึงนี้ดอนในนี้นะคะ นี่ดอนนี้ ดอนนี้ มันเป็นดอนน่ะทุกคนนี่ หันซ้ายหันขวามาตรงนี้ แล้วมาจบที่กอไผ่ เราก็จะมาเผา ไม่เผาหน่อไม้มันก็จะไม่ออก